และนี่คือทางเข้าของบริเวณบ่อนเตาปูนนะครับซึ่งเป็นที่รวมตัวของนักแสวงโชคมาเป็นเวลานานนะครับซึ่งโดยล่าสุดนะฮะทางปปง.ได้ดำเนินการอายัดทรัพย์สินนะครับทั้งที่ดินและสิ่งปลูกสร้างครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้แผนปฏิบัติการ Cat Again นะครับเข้าจับกุมเมื่อเดือนธันวาคมปี 54 ครับ
ในที่สุดปฏิบัติการ Cat Again หรือปิดประตูตีแมวในการบุกทลายบ่อนพนันเตาปูนในเนื้อที่เกือบ1ไร่ในตรอกข้าวสารเขตบางซื่อเมื่อเช้ามืดวันที่ 21 ธันวาคม ปี 2554 นำโดยพลตำรวจโทวินัยทองสองสมัยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้ส่งชุดปราบปรามอบายมุขแฝงตัวเข้าไปเป็นนักพนันแรมเดือนก่อนวางแผนปิดประตูทางเข้าออกภายในบ่อนก่อนเข้าจับกลุ่มส่วนด้านนอกมีการปิดล้อมไว้อีกชั้นหนึ่งโดยใช้กำลังตำรวจกว่า 200 นายทำให้นักพนันทั้งชายและหญิง 199 คนจนมุมหนีไม่รอดแม้แต่คนเดียวชนิดที่เรียกว่าปิดประตูตีแมวแบบสายฟ้าแลบ
เราได้มีการจับกลุ่มสถานที่ที่มีการเล่นการพนัน
จับกุมนักพนันได้ ค่ะ
ซึ่งสามารถจับกลุ่มตัวนักการพนันเนี่ยเกินกว่า 100 รายขึ้นไปนะซึ่งเข้าเป็นความผิดมูลฐานของ
ค่ะ อืม ค่ะ
กฎหมายป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนั้นนะครับ
ในการปฏิบัติการเข้าจับกุมบ่อนพนันเตาปูนได้สำเร็จครั้งนี้มีการวางแผนเป็นอย่างดีป้องกันข่าวรั่วเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่มีความผูกพันกับบ่อนการพนันแห่งนี้มานานรวมทั้งเจ้าของบ่อนนักการเมืองตัวจริงมีมวลชนคอยเป็นหูเป็นตาตลอด 24 ชั่วโมงมีทางเข้าออกหลายทางและชาวบ้านพร้อมที่จะเข้าขัดขวางหากมีตำรวจบุกเข้าจับกุมทำให้พลตำรวจเอกภาณุพงศ์สิงหลา ณ อยุธยารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้นำแผนปิดประตูตีแมวมาใช้อีกครั้งจนประสบผลสำเร็จและเป็นผลงานชิ้นโบแดงของนโยบายเอาจริงกับบ่อนการพนันในกรุงเทพมหานครที่แอบลักลอบเปิดแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายหลังการจับกุมได้ส่งเรื่องให้สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.เพื่อทำการอายัดทรัพย์บ้านพร้อมที่ดินที่ใช้เปิดเป็นบ่อนการพนัน
และนี่คืออีกหนึ่งทางเข้าของบ่อนการพนันเตาปูนนะครับซึ่งขณะนี้ถูกปปง.ได้ดำเนินการอายัดทรัพย์สินของบ่อนการพนันทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจนทำให้บ่อนเตาปูนแห่งนี้อาจจะกลายเป็นเพียงแค่ตำนานเท่านั้นครับ
ต่อมาพันตำรวจเอกศรีนาถประยูรรัตน์เลขาธิการสำนักป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินได้เปิดแถลงข่าวการอายัดที่ดินบ่อนเตาปูนตามความผิดฐานการพนันพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินปี 2542 เนื่องจากสืบสวนพบว่ามีการใช้สถานที่ดังกล่าวลักลอบเล่นการพนันมาเป็นเวลานานและถูกจับกุมมาโดยตลอดจนถูกปปง.อายัดทรัพย์ครั้งประวัติศาสตร์ประกอบด้วยที่ดิน1ไร่มูลค่า10 ล้านบาทพร้อมสิ่งปลูกสร้าง
อันแรกก็เป็นการอายัด โฉนดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเลขที่ 156 026 นะครับ เนื้อที่ 2 งาน 40 ตารางวา ราคาประเมินนะครับประมาณ 10 ล้าน8แสนบาท ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งสำหรับเปิดบ่อนลักลอบเล่นการพนันนะครับ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีนะครับ ตามข่าวก็คือบ่อนเตาปูน ซึ่งความผิดดังกล่าวนั้นเป็นความผิด มูลฐานตามกฎหมายฟอกเงินนะครับ เป็นความผิดเกี่ยวกับการพนัน
แผนปฏิบัติการ The Cat เคยถูกนำมาใช้ครั้งแรกเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน ปี 2548 โดยพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถผู้บังคับการกองปราบปรามรวบนักพนันชายหญิงได้ 353 นาย และในที่สุดแผน Cat Again ของพลตำรวจโทวินัยทองสองก็สามารถปิดตำนานบ่อนเตาปูนของนักแสวงโชคกลางเมืองหลวงแบบถาวรชั่วนิรันดร์กาล ทีมข่าวอาชญากรรมข่าวจริงสปริงนิวรายงาน